สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Answer Tarot นะครับคุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมนะครับขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ โอเค ผมจะเริ่มกลับมาอ่านไพ่ให้ทีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าช่วงนี้เพิ่งจะเสร็จงานกฐินแล้วก็เพิ่งพักเหนื่อยนะครับยอดกฐินของช่องเราที่ทอดณวัดลำบัวลอยนะครับ 144,072 บาทนะครับแต่ยอดกฐินของวัดประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกคนที่ได้ร่วมบุญและโอนปัจจัยมาด้วยนะครับโอเค อ่ะ แรนดอมที่209นะครับจะใช้ไพ่ Rider Waite สำหรับสีเหลืองอันนี้ในการอ่านกันนะครับเราเช็คพลังงานเป็นไพ่เป็นหลักในวันนี้นะครับจะไม่มีตัวเลขตัวหนังสือขึ้นมาเช็คนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแรนดอมช่องผมจะเป็นการหยิบไพ่ทาโร่1สำรับตัดออกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งนะครับอาจจะตรงกับคุณก็ได้ไม่ตรงกับคุณก็ได้นะครับ มาดูกัน ผมขออนุญาต ดูพลังงานแรนดอมที่209นะครับ หรืออาจจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะครับ5ใบแรกนะครับ รวมไพ่ใต้สำรับเป็น6ใบ โอ้โหใบแรก3ถ้วย จัด มาดูกันว่าวันนี้ แรนดอมจะพูดเรื่องอะไรให้คุณได้ฟังกัน3ถ้วย Judgment King of Swords Knight of Wands เอ้ย แรนดอมวันนี้แปลกจัง คือผมบอกก่อนนะว่าไอ้พลังงานตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอดีตของคุณ หรือเป็นพลังงานของคนที่คุณมาฟังเรื่องของเขาแล้วเขาเจอเรื่องนี้อยู่เพราะว่า อย่างนี้นะครับเพราะว่าไพ่ชุดนี้บอกว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้หรือเรื่องราวของความรักหรือการมีกันของพลังงานตรงนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ รู้อยู่แล้วว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีมือที่3อยู่หรือแม้กระทั่งว่ารู้อยู่แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ปกปิดรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่2คนเนี่ยแต่ก็ดังดึงดัน จะไปต่อยังดึงดันที่จะอยู่ตรงนั้นทั้งที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้อยู่แล้วว่ามี3คนแล้วมันก็แน่ใจและรู้แล้วว่ามี3คนแต่สุดท้ายอ่ะตอนนี้มันเริ่มมีความคิดว่าจะ8ถ้วยจะไม่เอาแล้วจะไม่อยู่แล้วอ่ะเพราะว่ามันไพ่บอกเลยว่ามันมีมือที่3เข้ามาแล้วมีการตัดสินเกิดขึ้นซึ่งเป็นการตัดสินที่ไม่ขาด นะครับเป็นการตัดสินที่ไม่ขาดเพราะมีไพ่ High Priest อยู่ตรงนี้ดังนั้นพลังงานตรงนี้มันมีความสัมพันธ์หรือบุคคลหนึ่งนะครับที่เจอความสัมพันธ์เรื่องมือที่3แล้วก็ยอมทนอยู่สักพักหนึ่งแล้ว fade ออก นะครับ fade ออกพอ fade ออกปุ๊บเป็นปมติดตัว High Priest นะครับเป็นปมติดตัวที่ยังคิดถึงอยู่ยังรู้สึกกังวลและรู้สึกว่า โดนทำร้าย อยู่ในขณะนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของคนของคุณหรือพลังงานตัวของคุณเองในอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตนะครับไม่ทราบได้เลยนะ เดี๋ยวเนื้อเรื่องของไพ่จะบอกว่าเรื่องนี้ใครกำลังโดนหรือเรื่องราวมันเกิดขึ้นลักษณะแบบไหนนะครับ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะครับจะมีคนที่เกิดวันจันทร์นะครับแล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมมิถุนตุลนะครับเลขจะมี3นะครับ20 8แล้วก็2วันจันทร์ วันอังคาร พุธกลางคืน ประมาณนี้นะครับ เริ่มนะครับ มา ฝั่งคุณ The Moon ขึ้นฝั่งคุณใบแรกนะครับ Queen of Wands Reverse นะครับ โอเค ผมอ่านจากพลังงานฝั่งคุณก่อนแล้วครับ The Moon Queen of Wands แล้วก็ The Magician ผมรู้สึกว่า คนคนนี้แหละ เป็นคนที่มีมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ พอไพ่ The Magician พอขึ้นกับ Queen of Wands และ The Moon คือกลายเป็นไพ่ใบนี้ไม่ดีเลยนะครับมันแปลว่าตัวเขาเองมีเรื่องปกปิดมีเรื่องที่มันไม่ซื่อสัตย์ที่ทำให้คุณได้รับรู้แล้วคุณกังวลมาสักพักหนึ่งแล้วคุณเริ่มจับได้ คุณเชื่อใจเขาน้อยลงแล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นตัวเองและมีบางมุมที่คุณไม่รู้จักเขาเลย นะครับเพราะว่าไพ่ของคุณคือ The Moon พลังงานคุณ คือแบบค้นพบความจริงที่ถูกปกปิดเอาไว้ซึ่งเป็นความไม่ซื่อสัตย์เกี่ยวกับตัวตนของเขานะครับส่วนตัวเขา เขารู้ว่าตัวเขาทำอะไรและรู้ว่าคุณจะมองเขาเปลี่ยนไปแบบไหนแต่เขาเลือกที่จะเป็นแบบนี้ นะครับเพราะเขารู้สึกว่าที่เขาเปิดเผยด้านไม่ดีของเขาออกมาเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากปิดและเพราะคุณเป็นเหมือนแบบเป็นปัญหาของเขาเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากได้ดูไม่อยากดูแลรักษาและไม่อยากแคร์ความรู้สึกแล้วเขาก็เลยแสดงด้านบางด้านที่เป็นด้านที่เขาเป็นอยู่แล้วนะครับแต่คุณแค่ไม่เคยรู้ว่าเขาเป็น และพอเขาแสดงมาปุ๊บ คุณรับไม่ได้ ปัญหามันเกิดขึ้นรอบตัวคุณเยอะมากความไว้ใจความซื่อสัตย์แม้กระทั่งการรอคอยให้เขาเปลี่ยนคุณก็ลดน้อยลงไปเลยนะครับ ตัวคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณให้ค่าให้คุณ ให้ความรักให้สิ่งดีๆแม้กระทั่ง ไพ่หกถ้วยเนี่ยผมรู้สึกว่าบางครั้งความรักของคุณหรือคนคนนี้คุณยังเป็นการนำพาเขาไปพบไปเจอครอบครัวคุณทั้งที่คุณก็ไม่รู้ว่าเขาอะจริงจังหรือชัดเจนหรือ แม่คุณไม่แน่ใจเขามากเพียงพอแต่ว่าคุณก็เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในชีวิตมากเพื่อให้เขาได้รู้จักคนในครอบครัวคุณพ่อแม่คุณและพี่น้องคุณและคุณมีการทำสิ่งดีๆอะไรบางอย่างให้กับเขาแล้วเขาเป็นฝ่ายรับ สิ่งดีๆจากคุณเสมอทั้งที่คุณน่ะจริงๆแล้วมันมีสาเหตุนะครับที่คุณทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากให้ตัวคุณเองอ่ะหนึ่งคือตัวคุณเองอ่ะเชื่อใจความสัมพันธ์นี้ได้และตัวเขาเองอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน นะครับคุณก็เลยพยายามทำอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องของคุณกับครอบครัวคุณให้กับเขาเสมอ หรือคนรอบตัวคุณหรือเพื่อนคุณให้กับเขาเสมอ ส่วนตัวเขาเนี่ยพอเวลาที่เขารับอะไรบางอย่างจากคุณมาไม่ว่าจะเป็นความรักเงินทองของมีค่าอะไรก็แล้วแต่เขาก็แค่รับนะครับเด็กถือเหรียญเนี่ยรับแต่เขาก็ยังมองไม่เห็นอนาคต ผมรู้สึกว่าเขากับคุณน่าจะมีความต่างกันและเขาก็มีบางมุมที่เขามองคุณไม่ออก เขารู้สึกว่าการไปต่อนะครับในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ตัวเขาเองเขาเห็นอนาคตจริงๆเห็นไหมผมบอกไปแล้วนะครับไพ่สองดาบ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากพยายามมันแก้ไม่ได้มันปรับไม่ได้หรอกมันชัดเจนไม่ได้หรอกมันดีขึ้นไม่ได้หรอกสิ่งที่เขาคิด แต่สิ่งที่คุณทำคุณรู้สึกว่า คุณอยากเริ่มต้นนะแต่คุณเหนื่อย คุณอยากให้แก้ไขเรื่องราวของแบบคุณกับเขาบางอย่างที่เคยมีปัญหาอะไรกันก็ไม่รู้นะครับคุณอยากแก้ไขให้มันดีแบบที่คุณไม่เหนื่อยนะแต่คุณยิ่งแก้ก็ยิ่งไม่ได้คำตอบคุณยิ่งชัดเจนก็ยิ่งหาทางออกไม่ได้ ไพ่ความเจ้าชู้ขึ้นในฝั่งเขา พูดฝั่งคุณก่อน คุณรู้สึกว่า ให้คุณดีมากแค่ไหน ให้คุณเป็นคนที่รักเขามากแค่ไหนแต่ถ้าเขาไม่คิดจะเปลี่ยน และถ้าเขาไม่คิดจะหยุดไม่คิดจะแบบ ไม่คิดว่าคุณมีค่า มันก็ไม่มีประโยชน์ที่คุณจะเปลี่ยนหรือทำอะไรให้กับเขา เพราะพลังงานของคุณคือ Hierophant น่ะ คุณถูกต้องคุณทำดีทุกอย่างคุณเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้เป็นความสบายใจเขาได้เป็นพื้นที่ของบ้านให้เขามันได้ดีที่สุดแล้ว ในสิ่งที่คุณทำได้อะไรคุณก็ให้ เขาสบายจริงแต่เขาไม่เปลี่ยน และเขาก็ยินดีที่คุณให้เขาแบบนี้เพราะเขามีความสุขที่เขาได้รับจากคุณ ส่วนตัวเขานะครับเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุขก็แค่นั้น แต่ยังไม่ได้คิดว่าจะรักษาคุณยังไงนะ คุณอยู่ตรงนี้ให้แบบนี้คุณเป็นแบบนี้เขาก็มีความสุขดี เขาแค่ได้รับ ใจเขาก็รู้เขาจะรับจากคุณแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะรักษาหรือจะทำอะไรกับมันไหมเขาแค่รับมันมานะครับ คุณเจ็บปวด4ดาบมีระยะเวลาที่คุณร้องไห้คิดถึงเขาหรือทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันค่อยจบลงประมาณ4เดือน4อาทิตย์4ปีประมาณนี้นะครับ พอมันห่างจากกันมาเนี่ยไม่ได้มีการติดต่ออะไรกันเลย มันไม่มีการติดต่อพูดคุยอะไรกันเลยนะครับ4 2ไม้ reverse เนี่ยคุณก็ไม่คิดถึงเขาไม่ได้ติดต่อหาเขาถามว่าคิดถึงไหมมันมีแหละนะครับเพราะว่าไพ่คือการมองว่ารอคอยแต่ว่ายิ่งระยะเวลามันผ่านไปอ่ะ Chariot ตัวเขาก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงไปจากความรู้สึกหรือ station ตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ Chariot คือการที่แบบเขาหันหลังให้กับคุณอย่างถาวรนะแล้วก็ไปก็ได้ก็เสียไปหาสิ่งที่เขาสามารถ support และมีความสุขได้มากกว่านี้นะครับแต่ตัวคุณนะคุณเจ็บปวดมากในระยะเวลาที่4เดือน4เดือน4 4ปีเลข4ที่ผ่านมานะครับเพราะเขาไม่มีสัญญาณของความรู้สึกผิดหรือการแสดงออกอะไรให้คุณได้รู้สึกเลยว่าเขาได้รับผลจากการกระทำที่เขาทำกับคุณไว้นะครับ8ดาบ8เหรียญ6ดาบเห็นไหม พอคุณไม่ได้เห็นสายทรายหรือสัญญาณของความเสียใจอะไรของเขาที่เขาได้ทำอะไรกับคุณก็แล้วแต่นะครับ8ดาบคุณเลยบล็อกความรู้สึกตัวเอง เอาความคิด สิ่งที่คุณคิดถึงเขาหรือเรื่องราวอะไรที่คุณต้องหมกมุ่นเกี่ยวกับเขาเนี่ยเอาพลังงานตรงนั้นของคุณไปทำงานหนักขึ้น8เหรียญนะครับหาเงินหนักขึ้นบางคนอาจจะมีการย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยนะครับ ย้ายที่เรียน ย้ายรูปเปลี่ยนรูปแบบชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลยอะ ตัวคุณไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนตอนที่คุณอยู่กับเขาแน่นอนผมมั่นใจไม่รู้คุณเปลี่ยนรูปแบบชีวิตอะไรบ้างนะครับทำบุญหนักขึ้นทำงานหนักขึ้นมีสิ่งที่คุณโฟกัสใหม่ๆเพื่อเปลี่ยนรูปแบบชีวิตตัวเองบางคนอาจจะแบบรูปร่างเปลี่ยนไป รูปร่างเปลี่ยนไปหน้าตาเปลี่ยนไปสีผมเปลี่ยนไปคือมันเปลี่ยนจากรูปลักษณ์เดิมไปเลยอะ แบบที่คุณมองไม่ออกเหมือนกันว่าใน station เนี้ยคุณตอนอยู่กับเขาคุณก็เป็นแบบนี้ไม่ได้คุณมองตัวเองไม่ออกเหมือนกันมันจะเปลี่ยนแบบนั้น4ที่คุณห่างจากเขามาพอประมาณ6คุณจะเปลี่ยนอย่างชัดเจน เปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปเลยนะครับส่วนตัวเขา8เหรียญเขาก็ไม่คิดจะทำอะไรในพลังงานของคุณเหมือนกันแต่คุณเปลี่ยนไปนะ คุณเปลี่ยนเยอะมากมาดูกันว่าการเปลี่ยนของคุณมันจะส่งผลกับเขาไหมหรือเขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณไหมในไพ่ชุดต่อไปนะครับ Lover The Sun ไพ่ชุดนี้บอกว่านะครับ การที่คุณเปลี่ยนแปลงไปหรือคุณดีขึ้นหรือคุณย้ายอะไรบางอย่างไปเนี่ย ตัวคุณเองคุณรู้สึกแล้วว่า Lover คุณมองหาสิ่งใหม่สิ่งที่ดีต่อใจและการเริ่มต้นที่ดีของตัวเองที่เป็นในอนาคตนะครับ ซึ่งณปัจจุบันที่คุณเข้ามาฟังไอ้การเริ่มต้นสิ่งดีเหล่านั้นมันยังไม่ได้ fulfill เต็มตัวคุณหรอก แต่คุณรู้สึกว่าการที่คุณย้าย move on หรือทำอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ยมันทำให้ชีวิตคุณมีสิ่งใหม่มากขึ้นและมันค่อยๆเริ่มเพิ่มขึ้นในตัวคุณบางอย่าง นะครับคุณรู้สึกว่าคุณดีคุณ happy เนาะแล้วก็พยายามจะหล่อเลี้ยงความรู้สึกตัวเองได้บางเรื่องที่เป็นความสุขของตัวเองได้นะครับ แต่ส่วนของเขานะ The Sun Page of Cups และ Lover เขารู้สึกว่าการที่เขาเริ่มต้นใหม่หรือมีสิ่งใหม่ๆบางอย่างมันเริ่มไม่มีความสุขอย่างที่เป็นมันเป็นความคาดหวังที่เกินจากความจริงที่เขามองออกไปนะครับไม่รู้ว่าเขาทำอะไรหรือมีอะไรอยู่แต่ว่าการเริ่มต้นของเขาการมีความสุขของเขาเป็นความสุขที่มันไม่สุด เป็นความสุขที่เป็นสิ่งใหม่ที่มันใหม่ไม่มากพอเพราะไพ่ของเขามัน reverse ไพ่ของคุณก็ reverse นะครับ คุณได้ไพ่2เหรียญเนาะ เขาได้ไพ่3ไม้ ว้าว ผมขอขยายไพ่ก่อน คือพลังงานไพ่บอกว่า เดี๋ยวคุณกับเขาจะได้พบเจอหรือติดต่อกันอย่างกระทันหัน มันจะเป็นการกลับมาของเขาหรือการพูดคุยบางอย่างเกี่ยวกับเขาหรือคุณหรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เขาจะได้พูดคุยกับคุณน่ะ ไพ่ Tower มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันน่ะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับอาจจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองอะไรบางอย่างหรือเป็นเรื่องสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงในพลังงานระหว่างคุณกับเขาจะเป็นเรื่อง การเสียการอะไรบางอย่างหรือแบบการพังอะไรแบบเนี้ยบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ และเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อมา แต่มันไม่ได้เป็นการเสียไม่ดีนะไพ่บอกแค่ว่ามันเป็นพลังงานที่เขาติดต่อหรือพูดคุยกลับมาแบบกระทันหันเท่านั้นเพราะไพ่สามเหรียญมันขึ้น อาจจะเป็นเรื่องเงินทองหรือทรัพย์สินที่คุณเคยมีร่วมกันหรือเป็นเรื่องของบางอย่างที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วมันก็ปึ้ม เขามีการทักหาคุณแต่เขาก็พยายามฝืนบากหน้านะใช้คำว่าบากหน้าในการแบบ กลับมาพูดคุยหรือพยายามอะไรบางอย่างเพราะว่าคุณไม่ได้รับ สิ่งที่เขาพยายามพูดคุยกลับมาคุณแค่รู้ว่าเขาทักกลับมาเขาฟังแต่ไม่ได้รับอะไรไว้ เห็นปะคุณตั้งดาบ เห็นไหมครับ ผมมองว่าคนคนนี้เอาอะไรบางอย่างผมไม่รู้ว่าทำไมเนาะ เขามีอะไรบางอย่างเป็นเงินก้อนเป็นทรัพย์สินก้อนเป็นอสังหาเป็นอะไรบางอย่างที่มัน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมถึงเอากลับมาให้คุณแล้วไพ่เล่าแบบนั้นนะครับเพราะว่าไพ่มันชัดมากเลยว่าเขามีอะไรบางอย่างที่นำพามาให้คุณเป็นการเปลี่ยนแปลงของเขาที่สำคัญมากๆซึ่งไม่รู้ว่าทำไม นะครับ เขาเอากลับมาให้คุณและคุณ Page of Swords เนาะ คือแบบตีหัวแหลกตีหัวแบะเลยนะครับไม่เอา ผมรู้สึกว่าคุณไม่รับไม่เอาจากเขา คุณแค่มองก็รู้ว่าอยากเอาก็อยากจะเอาเข้ามาก็เอาเข้ามาแต่เอากองไว้ตรงนั้นแหละ ไม่เอา มาดูต่อนะครับ เพื่อนหนึ่งถ้วย Nine of Cups โอเค สุดท้ายแล้วอะไอสิ่งที่เขานำพามาอะไรก็แล้วแต่หรือสิ่งที่เขาเข้ามาแบบกระทันหันอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณรู้ว่าการกระทำของเขาเป็นการรู้สึกผิดจริงๆการแสดงออกของเขาเป็นการรู้สึกผิดจริงๆเขาอาจจะมีรูปร่างหน้าตาลักษณะบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วคุณสามารถ ให้อภัยเขาได้ผมรู้สึกว่าคุณจะให้อภัยเขาได้เพราะว่าไพ่คุณคือหนึ่งถ้วย คุณรู้สึกว่าการที่เขาสูญทำร้ายคุณสูญเสียคุณจนจากคุณไปเนี่ย เขาได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเพราะการกลับมาหรือการให้อะไรบางอย่างจากเขามันเป็นสิ่งดีๆที่คุณได้รับอะ ถ้วยที่เขานำมาไพ่มันชัดมากนะครับถ้วยที่เขานำมามันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความเสียใจที่คุณต้องให้อภัยกับเขา ไพ่สามใบสุดท้ายนะ เพราะชีวิตของเขาที่เขาได้พบเจอและไปเผชิญมามันไม่ใช่ความสุขคุณจะเห็นแบบนั้น นะครับคุณรู้สึกว่าการที่คุณได้รับสิ่งตรงนั้นที่เขานำพามาให้คุณเนี่ย มันจะทำให้ตัวคุณมีความมั่นคงและดีขึ้นแบบที่คุณไม่ได้รู้สึกผิดเพราะเขาทำผิดกับคุณก่อน นะครับผมไม่รู้ว่า อันเนี้ยเป็นพลังงานของใคร มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากรู้ผมขอเปิดไพ่ชุดนี้ผมอยากรู้ว่าเขากลับมาทำไม เรามาถามไพ่กันว่าเขากลับมาทำไมนะครับในสัญญาณหรือในพลังงานที่มันเป็น Tower ได้ไพ่ขึ้นเนี่ยเขากลับมาทำไมมาดูกันนะครับ คนคนนี้กลับมาในพลังงานนี้ทำไมครับ ความพร้อมเขามีความพร้อมการเตรียมตัวเตรียมใจแล้วบางอย่างพร้อมแล้วถึงกลับมา ไม่รู้ว่าพร้อมเรื่องอะไรนะครับไพ่พร้อมขึ้น เขามีการวางแผน มีการวางแผน อำนาจ มีความวางแผนและมีความแน่ใจแล้วที่จะก้าวต่อมา ขออีก2ใบ ทันทีไหมไพ่เป็น Tower เลยเห็นไหมครับทันทีทันใดไพ่เล่าเรื่องเดียวกันนะครับขออีกหนึ่งใบคือไพ่ชุดนี้บอกว่าเมื่อเขามีความพร้อมมีความกล้าที่จะมาที่จะพูดคุยกับคุณเขาเลยมาอย่างรวดเร็วเขาอยากคือพลังงานที่เขาเกิดความกล้าอะไรที่อยากจะติดต่อคุณอ่ะมันมีแป๊บหนึ่งเมื่อมันเกิดขึ้นปุ๊บเขารีบแสดงรีบทำออกเพื่อให้ความรู้สึกตรงนั้นมันยังคงอยู่อ่ะใช้ความกล้าเยอะมากเลยนะครับ เก็บงำ เขาเก็บงำเรื่องนี้หรือความรู้สึกหรือวางแผนเรื่องราวที่เขาจะพูดคุยหรือติดต่อหาคุณมาสักพักแล้ว แต่พอเขารู้สึกแน่ใจแล้วเขาพร้อมมากพอเขาจะทักกลับมาเองไพ่ขึ้นแบบนั้นนะครับไพ่ชุดนี้พูดเรื่องเดียวกันแล้วไพ่ Tower เหมือนแบบเดียวกันเลยนะครับโอเคทีนี้เราเปิดไพ่ฝั่งคุณบ้าง พลังงานดึงดูดคุณมาฟัง random เนี่ยเพื่ออะไรนะครับกับไพ่ชุดเดิมเปิดฝั่งคุณอยู่ฝั่งนี้นะ ไพ่ดึงดูดคุณมาฟังพลังงานนี้เพื่ออะไรครับ ไพ่ของการได้รับการปกป้องนะครับไพ่ใบนี้เนาะ ไพ่ของการได้ให้และได้รับความรักที่อบอุ่นระหว่างแม่กับลูกนะครับ ไพ่ของแรงบุญ ไพ่ของความสุข คุณดูพลังงานไพ่คุณกับไพ่เขานะ ขออีกใบหนึ่งครับฝั่งคุณ ไพ่ของภาระนะครับไพ่ไม่ได้โกหกนะไพ่บอกว่า <coughs> สิ่งที่คุณแบกมา เห็นไหมครับเรื่องราวในชีวิตความสัมพันธ์ที่คุณแบกมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เขาดึงดูดคุณมาให้ฟังเพื่อให้คุณได้รู้ว่าคุณยังมีความสุขนะ ที่มันรอคอยคุณอยู่ที่คุณจะได้รับ ไพ่เนี่ย เป็นเหมือน สัตว์ตัวเนี้ยนะครับ ที่ปกป้องดูแลคุณและคุ้มครองคุณดึงดูดคุณเพื่อมารับรู้ความสุขตรงนี้เพื่อให้คุณรู้สึกว่าความสุขยังอยู่ใกล้คุณแล้วคุณมีความสุขได้ในอนาคตจริงๆไอ้เรื่องราวหรือประสบการณ์ชีวิตที่คุณแบกมาเนี่ยมันถึงเวลาที่มันจะเอาวางลงในจุดหนึ่งในชีวิตนะครับ โอเค มาดูไพ่ Angel Answer นะครับเทวดาอยากบอกอะไรกับคุณ Not the right time นะครับไม่ใช่เวลานี้นะ โอเค ไพ่เหมือนบอกว่ามันยังไม่ใช่เรื่องนี้หรอกครับที่เขาจะสามารถพูดคุยหรือทักหาคุณได้นะครับแต่บางสิ่งบางอย่างในตัวตนของเขามันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ขออีกหนึ่งใบเนาะ เตือนสติตัวเองเยอะๆนะครับไพ่บอกเนาะพัฒนาจิตวิญญาณคิดบวกนะครับ นี่คือสิ่ง3คำที่คุณควรมีนะครับ พัฒนาความรู้ทัศนคติ จิตวิญญาณภายในตัวเองและคิดบวกมากๆและทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะครับโอเคพลังงานประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบการไพ่ของผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ